ให้ช้างเหรอ
บัวบานนอนครับ นอนเมื่อกี้นี่แหละ ล้มตัวลงนอนเมื่อกี้ยืนอยู่นะ มาแล้วครับน้องบัวมาแล้ว ล้มตัวลงนอนเมื่อกี้นี่เลย ท่านผู้ชมนอนกันหรือยังครับ เราจะเข้าไปดูใกล้ๆครับ เอ้า ลุกว่ะ ตายแล้ว ท่านผู้ชม น้องบัว ลุกขึ้นเฉยเลยอะ ลุกขึ้นทำไมอะลูก ฮะ โถ่เอ้ย นอนลงไปนอนไป เอาเข้ามุมแล้วครับ เข้ามุมแล้วทำอะไร เล่นดินครับ เข้ามุมแล้วน้องก็เล่นดินนะ ทั้งนอนบ้างลุกบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมมาถ่ายทันพอดีอะ ตอนที่น้องเนี่ย ล้มตัวลงนอน โอ้ยุงกัดปากท่านผู้ชม นอนแล้ว อดทนนะลูก อันนี้ยืนไขว้ขาแล้วครับ อ้าวนอนนะลูกนอน พรุ่งนี้ตื่นมาก็หายแล้วครับ อันนี้ของเราเพิ่งเป็นแค่1วันเนี่ย ของ ปีใหม่นี่3วันนะ สงสัยต้อง นอนไม่หลับแล้วมั้งเนี่ย น้องยังไม่คลี่นะฮะ มี FC ถามว่าน้องคลี่ยัง ยังนะครับยัง ดูมาตั้งแต่เช้า ขอบพระคุณครับที่ ติดตามน้องบัวบาน มา ตั้งแต่เช้านะฮะ ถ้าท่านใดไม่ชัดนะครับ ปรับไปที่ 820 ได้ครับ ก็จะสามารถดู ได้อย่างชัดเจน ทำอะไรลูก โอ้หาวหาวหาว โอ้โห แม่ เป็นห่วงค่ะ เตือนปุ๊บดูปั๊บ ขอบคุณมากๆครับ ดีแล้วยืนพิงหลับครับ สงสัยล้มตัวลงนอนแล้วเจ็บ เจ็บมากฮะ ก็เลย ยืนพิง ไปไหนกันพี่ ไปเล่นกับพี่ชื่น พ่อนอนเฝ้าบัวนอนครับผม ดูกัน ทั้งคืนละคืนนี้ฮะ อัปเดตกันทั้งคืน ดูอะ ยืน ซึม ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ยืนซึมเออลูก เอาสู้เขาทาเคชิ โอ้โห คงจะเจ็บอยู่ข้างในนะฮะ โอ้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  ดูเขาเล่นครับ สมชายสู้ๆคืนนี้ ยืนหลับแน่ๆใช่ฮะ หลับแล้วครับหลับแล้ว
โอ้ปีคนนี้เราคือฉลาดแต่เสือ เราขายปุ๋ยบอก ปีคนนี้ขายปุ๋ยบอก คนนี้มาหาเงินเนี่ย
มันเป็นยังไงฮะอาการ มันเป็นสีไม่ม้อยวะลูกมันเป็นสีไหน อันนี้ครับ พ่อเสือก็จะมา ผูกเปฮะ ผูกเป
ผมแล้วบัวยังมาดึงเลย
ฮะ อย่างนะ
ผมเป็นได้บัวยังมาดึงเลย
มันมีแห้งดึงดอกไอ้บัว
ผมวันนี้ว่าแล้วแท้
ฮะ
ผมว่าไม่แล้วไม่แล้ว
อ๋อ ถ้าผูกไว้ตรงนี้นี่ไม่อะไรนะ ไม่เสร็จแน่ ไม่แล้วแน่ แล้วคุณจะผูกไหนอะ
แล้วลองผูกดู
คืนนี้คงยืนหลับใช่ครับ
หลับอยู่
เมื่อกี้เขาก็หลับนะ เมื่อกี้อะ จะยืนอยู่เฝ้าอันนี้พ่อเสือจะมาทำเปนะครับ ยืนพิงสิลูกยืนพิงยืนพิง นี่เขาเริ่มยืนพิงแล้ว เอาเดินแล้วครับทีนี้ เดินละ เดินเล่นแล้วครับ เดินเล่นละ
อยู่ที่นั่ง
ฮะ
สวยมุม
บัวเดินเล่นละ สัมผัสตัวนะลูกนะ นอนนะลูกนอนนอน ไม่ต้องดื้อไม่ต้องดื้อ นอนลงไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นอนลงไปเลยลูก นอนเลยบัว
แล้วมาเงียบๆไปเลยบ่บ้าน
บ่หมาแล้วมากมัน
นอนลงไปเลยลูก
บ้านดาว
คือเขาไปนอนข้างในอยู่แล้วเดียว
อยากรับรถ
ไปนอนไหม
อุ้ยตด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 เฮ้ยตดแล้วอุ้ยตดแล้วอุ้ย เฮ้ยตดแล้วอุ้ย ตดแล้วตดแล้ว
ฮะ ผู้สิง
ฮะ
ได้500อีกแล้ว
500อีกแล้ว ตดดังปอดท่านผู้ชมได้ยินไหมเมื่อกี้ ได้ยินไหมฮะใครได้ยินเมื่อกี้ เสียงตดเห็นไหม FC บอกว่าได้ยินเสียงตดครับ โอ้โห แม่ นี่เป็นเสียงตดนะครับในรอบ1วันแบบ ชัดเจนมากเลยนะครับ โอ้โห บัวบานนี่ไม่ธรรมดานะ ตดใน FC ฟังอีก ลูกผมนี่ก็ ธรรมดาใช่ย่อยนะครับ ไปตัวอีกลูกตัวอีกลูก ก็คือแก๊สเนี่ย แก๊สเริ่มจะดันออกมาแล้วครับ โอ้กลัวหมากลัวหมา ลุ้นยิ่งกว่า ก็เสียงตดนี่แหละ เดินละ เดินมาแล้วครับ
สวย
<laughs>
คือเป็นเรื่องกันหน้าวะ ต่างดินเปกันหน้าวะ
ถ้าช้างเป็นเปนะ ยอดวิวคุณนี่พุ่งเลย
บ่ดึงแล้วบ่
อะไรตดอีกทีนะลูกเรามาถึงจุดนี้ได้ไง ตามดมตดบัวทั้งคืน
เอาจริงๆ
<laughs> โอ้โห
คุณลองทำแบบผมเลยให้บัวมันแก้เปนี่คุณโอ้โหยอดวิวคุณทะลุเป้าเลย
โอ้ยทำอะไรลูกทำอะไร
ว้า
ไปนอนก็นอน ครั้งนี้แค่เลื่อนมาก
โอ้ยได้ยินเสียงเพลงเลื่อนไปเลยวะ
อ่ะ พ่อได้ลูกนี่
ออกดาวได้หรือว่า
<laughs>
เดี๋ยวให้ดาวแจ้งพ่อโตขึ้นเลย
เออ อ้วได้ยินเสียงเพลงเลื่อนตาใสเป๋วเลยวะ
มาหลุมนอน
ไปนอนไปลาไป ไปนอนไป
โอ้ยมันจะแก้เปตัวว่า
สิแก่ปีตัว
มันจะไปนอนกับไปลิ่นตัวเนาะ
สิเลน เออ ใครได้ยินเสียงตดใจมา500 FC บอก
เออ
แม่ได้ยินกันกี่คนเนี่ย 2,500 คน
โอ้โห
คนละ500โอ้โหแสนกว่าบาท <laughs> เอาแล้วเอาแล้วนั่นนั่นนั่น
เห็นบอกลุงว่ามันจะแก้เป๊แบบของลุงเลยยังไง
นั่นนั่น เออ
อ่ะ
นั่น
เอ้ยเขาสินอนห้วย
เออ บึงบึงบึง
มึงห่วยแล้วอีพ่อ
มันอยากนอนนำ
อีพ่อใจ
เออ
ว่าสิไปนอนน้ำเดี๋ยว
เออ
บ่ยอมก็ยังว่า
นี่
มันธรรมดาได้จะบัวเลย
เขาสินอนอีกแล้วนี่
ไม่ได้ยิน FC บอกไม่ได้ยิน ตดอะไรราคาแสนกว่าบาทเขาอะ <laughs> นี่ฮะตดไปอีกช้างหนึ่งครับ คือถ้าเขาตดได้มันก็ ท้องก็จะเขาเรียกว่าอะไรแฟบลงเรื่อยๆครับ แสดงว่าไอ้ตรงที่อุดตันเนี่ยก็เริ่มจะปล่อย ครับเริ่มจะไม่อุดตันแล้ว ขอรัวๆอีกที โอ้โอ้บิดบิดบิด เดี๋ยวผมไปทากอยอกันยุง ผมต้องไปทานะครับ ถึงจะนอนได้ โอ้ตาใสแป๋วเลยเว้ย
เฮ้ยมันเอาอยู่ป่าวะ
อะไรนะ
เป็น ตกมาล้างกูฮักอีกละ
ไหน มันต้องไปดูก่อน เออลงทุนดีว่ะ เออ บัวบอก โอ้ หาคนร่วมอุดมการณ์ก่อน ไอ้ย่า ทากอยอแล้ว
ยัง
ฮะ
ลองมึง
อ๋อ ลองบึงก่อน
แคบตัว
ฮะ
ที่ยังกลัว
อะไรนะ
ทำอะไรกูเนี่ย
เออ
มันฟังได้วะ
ฮะ มันฟังได้ล่ะ
นั่นเสียบ่ มีได้ไหมให้คืน
เออเอาสิบ่ เอาสั่นเลยบ่
บ่คือบ่คือบ่คือเอาถือแฟตให้นะ
ฮะ ถือแฟลชไปอีก
ปิดสอบมันหลด
เดี๋ยวไอ้ปิดแฟลชก่อนเอาหมอนี่คือนอน เฮ็ดแปลกเลย
อันบ่ได้นอนคือพ่อบ่ลูก
อย่าเฮ็ดจะนอนคือเขาบ่ลูก
แม่น
โอ้อยากจะนอนคือพ่อเสือ
เอาคือนะ
โอ้ เฮ็ดคือเนาะมึงก็เฮ็ดว่ะ
เอาแฟตเดี๋ยวไปเอา
โอ้โห นอนแบบนี้ก็ได้เหรอ
นอนสองเที่ยเลย
นอนสองเทียแล้ว เอานอนแบบนี้ก็ได้เหรอลูก เอ็งจะนอนอย่างนี้เหรอลูก มันได้เหรอ ฮะ ดูอะ ดูเขานอนว่ะ โอ้โห โอ้ย เออดูพ่อ พ่อเขาก็ไปกอดลูกเขาแล้วฮะ เออ มากันแห้ง
เอานอนบ่ได้วะ
เออนอนข้างล่างนี่นี่เชื่อนี่นี่นอนข้างล่างคาไอ้บัวบานเนี่ย
มึงว่ามันปลูกยากปานนั้นปลูกใช้ต้องสร้างเลย
โอ้ย
<laughs> ผูกใส่ทองสร้าง
ข่อยหาบังนอนบ่ได้อยู่นี่
สร้างเลย
เออ ผูกใส่ทองสร้างเลย ฮะ
กูตกว่าเจ็บเหรอ
เออไปนอนโหลดข้างนอกนอก
ไปรับสิวนะเปีนะนี่ โอ
เออ้
ยคือบ่ไปเอาพงมาผูกรถ
บึงบึงบึง
กูทับอะไรวะ
คุณสิงห์
คือสิเมื่อยฮะ
คุณสิงห์ ระดับที่หัวแม่ละปีแม่ละ
สุดยอดสุดยอด
โอ้มันยากปานนั้นก็คือบ่พอห่มลุงนั่นมาผูกเปนอนหล่น
นอนนี่ล่ะ นี่นอนไอ้เสืออยู่ดิ
โอ้ยมันยังกุย
เนาะ
อย่ามันหาย
โอ้คนมีเมียเออ
มันโอ้ มันสิเข้าป่าอีก
โอ้ย มัน
ไม่กูถาม
<chuckles>
มีอารมณ์เข้าป่าเหรอ
ไปเลย
เออ
โอ้ไปกับลุงไหม
<chuckles>
โอ้เมียลอยหนีเมียมานะ
เออ
เราไปนะ
เออ
อย่าท้าลุงนะ
ตัวเมียมาเบิ่งไอ้บัว <chuckles>
โอ้เรียบร้อย
เอา
บัวก็อยากได้เมียเสือก็อยากได้เมีย
เออ มีแต่คนอยากได้เมีย
เออ เอาอยู่บ่เนาะตกบ่เนาะ
อืม เออ
เนี่ยมันเนาะกูเนาะ อยากแสดงกำดักแล้วโทษ
เออ คือ
คือหยังล่ะ
นอนแล้ว ได้
เอา เออสั่งกันนอนนำกันนะนี่
เออบัวนอน
โอ้คือ
ก็ว่ามันฮ้อนก็ว่า
แต่มันผิดบ่งเดียวว่ะ
จั่งใด
เฮ็ดหยัง
มันกลับ
มันกลับทาง
สายมาตกตั้งพุ่น
ผูกไหมวะ
เออ
เดี๋ยวผม ช่วยไอ้นี่ผูกก่อนนะครับท่านผู้ชม
กูบ่ได้
ต้องขออภัยนะครับ อ่ะ
จริง
เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยนะครับผม
กูลงไป
สูงเกินไป
สวัสดีครับ
ดังกึกเลย
ไปซื้ออยู่บ้านนั่น